สวัสดีครับ วันนี้ชวนทุกคนมาฝึกฟังภาษาอังกฤษจากหนังกันนะครับ ผมคัด ห้า ประโยคที่ใช้บ่อยพูดบ่อย เจอบ่อยในชีวิตในหนังนะครับ มาดูว่าบางทีดูหนังเนี่ยฟังผ่านๆไม่ทันได้จับใจความว่าเขาพูดว่าอะไรกันแน่นะครับ มาดูว่าเราจะฟังออกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดฟังออกครั้งแรกเลยเนี่ยได้ ห้า คะแนนนะครับ ฟังซ้ำอีกครั้งก็เหลือ สี่ นะครับ ฟังรอบที่ สาม ก็เหลือ สาม คะแนนนะ โอเคนะครับ พร้อมแล้วไปลองฟังนะครับ
For real?
อ่าสั้นๆนะครับสองพยางค์มีคำใบ้นะครับเขาคำนี้แปลว่า จริงปะเนี่ย เอาจริงดินะครับ เป็นคำถามแบบเชิงสงสัยหรือไม่ก็ประชดประชันก็ได้นะครับอ่ะรอบที่ สอง นะครับ
For real?
อ่ารอบนี้ได้ สี่ นะครับ รอบสุดท้ายครับ
For real?
อ่าถ้าฟังออกรอบนี้ได้ สาม คะแนนนะครับ เฉลยครับเขาพูดว่า for real อ่า for real for real ไปฟังอีกรอบนะครับ
For real?
อ่า for real for real อ่านดูสีหน้าแล้วนะครับ อาจจะถามไม่ใช่สงสัยนะ อาจจะถามแนวแบบ เอาจริงดิ เอาจริง ๆ ใช่ไหมเนี่ย แบบจริงปะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ถามเชิงสงสัยแต่ถามเชิงประชดว่าแบบจริงเหรอเอาแบบนี้จริงเหรอนะครับ อีกรอบนะ
For real?
For real for real นะครับ for real real นะครับ R นะครับ real for real อ่ะ ดูหนังเรื่องอื่นบ้างนะครับ
For real.
So real.
อ่า for real so real อ่าผู้หญิงก็ถามว่า for real จริงปะเนี่ย ผู้ชายบอกว่า so real จริงจังมากอ่าอีกรอบนะ
For real.
So real.
For real so real เอาจริงปะเนี่ย จริงสิอ่าจริงจังสิ ประมาณนี้นะครับ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งครับ
Is this for real? Like for real, for real?
อ่า is it for real like for real for real <laughs> เป็นการถามบางทีอาจจะเหมือนแบบเหมือนฟังผิดเหมือนไม่เชื่อหูตัวเองนะครับ จริงเหรอ แบบจริง ๆ เลยใช่ไหมจริงจังปะเนี่ย อ่ะอีกรอบนะครับ
Is this for real? Like for real, for real?
อ่าดูหน้าผู้หญิงก็แบบ โอ้ย ไม่เชื่อเหรอ เหมือนกับว่าโกหกปะเนี่ยล้อเล่นหรือเปล่านะครับ Is it for real like for real for real นะครับ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งครับ
For real?
แทบจะไม่อ้าปากเลยครับ เขาพูดคำนี้นะครับ for real แต่เป็นอาจจะเป็นสำเนียงนะครับ เป็นวิธีการพูดที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้งคนทุกคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีสำเนียงของตัวเองใช่ไหมอ่าบางทีก็อาจจะชินหูบ้าง บางทีก็ไม่ชินหูก็อาจจะฟังยากบ้างนะครับ อ่ะอีกรอบนะครับ
For real?
For real <laughs> อาจจะเหมือน for for real นะครับ แต่เขาก็ถามว่า for real จริงปะเนี่ยนะครับ for real อ่ะเรื่องสุดท้ายครับ
I'm for real. I'm for real.
อ่า อันนี้ไม่ใช่คำถามแล้วเป็นการบอกว่า I'm for real I'm for real แปลว่าฉันเอาจริงนะ ฉันพูดจริงนะนะครับ ฉันจริงจังนะ อีกรอบนะ
I'm for real. I'm for real.
อ่า I'm for real I'm for real ฉันพูดจริง ฉันเอาจริงนะ โอเคนะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะ My boss just told me I'm getting a promotion. เขาก็ตอบว่า For real? That's incredible. Congratulations. อ่า บอกว่า my boss เจ้านายของฉันเนี่ยครับ just told me เจ้านายเพิ่งบอกกับฉันว่า I'm getting a promotion ฉันได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับ getting a promotion promotion นะครับ แปลว่าได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ เพื่อนก็แบบ ฮะ จริงปะเนี่ย for real for real แบบไม่ล้อเล่นใช่ไหม ถามจริง จริงปะเนี่ยนะครับ That's incredible โอ้ สุดยอดไปเลยนะครับ สุดไปเลยนะครับ That's incredible. Congratulations นะครับ Congratulations ยินดีด้วยนะนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับ For real โอ้ จริงเหรอประมาณนั้นนะครับอ่ะตัวอย่างอันอันนึงครับ I'm gonna get back to him. He apologized. อ่า อันนี้เป็นประโยคที่หลายๆคนเจอนะครับ เวลาเพื่อนอกหักมาปรึกษาเรา โอ้เธอเขามันแย่อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ I'm gonna get back to him. He apologized. ฉันจะกลับไปหาเขาแล้วนะ ฉันจะกลับไปคืนดีกับเขาแล้วนะนะครับ ฉันกลับไปคบกับเขาใหม่แล้วนะ เขาขอโทษแล้วอ่ะ อ่า เราที่เป็นเพื่อนรักทำไมครับ For real? ถามจริง After he cheated on you ทั้งที่เขานอกใจเธอเนี่ยนะ ก็ไปซื้ออาหารหมามากินนะครับ อ่า For real? ถามจริง เอาจริงดินะ After he cheated on you ทั้งที่เขานอกใจเธอเนี่ยนะ ก็นะครับ อันนี้ก็เป็นการถามแบบเอาจริงดินะครับ ไม่น่าจะเชื่อเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค อ่ะ ประโยคต่อมาครับ เรื่องนี้เหมือนเดิมนะครับ ฟังออกทันทีได้ ห้า คะแนน พร้อมแล้ว ไปฟังครับ
I'm all ears.
อ่า ฟังออกไหมครับ ฟังออกได้ ห้า นะครับ คำใบ้ครับ คำนี้ที่เขาพูดเนี่ย แปลว่า ฉันฟังอยู่นะ เล่ามาเลย ฉันพร้อมฟังละว่ามา โอเค รอบที่ สอง นะครับ
I'm all ears.
อ่า รอบนี้ได้ สี่ นะครับ รอบสุดท้ายครับ
I'm all ears.
อ่า โอเค เฉลยนะครับ เขาพูดว่า I'm all ears นะครับ อ่า I'm all ears นะครับ ถ้าเกิดพูดต่อกันเนี่ย จะมีการเชื่อมเสียงนะครับ M กับ A เป็น mall นะครับ a mall แล้วก็ L กับ E นะครับ เป็น lear นะครับ I'm all ears มันจะเหมือนเป็น I'm all ears นะครับ I'm all ears ไม่ใช่ am all ear นะ อันนั้น am all ear เนี่ยอ่านเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีการเชื่อมเสียงนะครับ ถ้าคำนี้มีสระอยู่ข้างหน้านะครับ I'm all ears I'm all ears อ่ะลองพูดนะครับ I'm all ears I'm all ears คำนี้นะครับ แปลว่าฟังอยู่ อ่ะเล่ามา ฉันพร้อมฟังแล้วนะครับ I'm all ears ทั้งสองหูทั้งสองข้างเนี่ยตั้งใจฟังเธออยู่นะครับ พูดมาเลย อ่ะลองฟังอีกรอบนะครับ
I'm all ears.
I'm all ears.
I'm all ears.
I'm all ears นะครับอ่ะหนังเรื่องอื่นครับ
I'm all ears.
I'm all ears.
I'm all ears.
I'm all ears นะครับอ่ะหน้านี้ก็ไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ครับ
I'm all ears.
I'm all ears.
I'm all ears.
I'm all ears นะครับอ่ะว่ามาเลยฉันฟังอยู่นะเล่ามาสิมีอะไรนะครับอ่ะอีก เรื่องหนึ่งครับ
I'm all ears.
I'm all ears. I'm all ears อ่ะว่า มา
I'm all ears.
I'm all ears นะครับโอเคนะครับ I'm all ears. I'm all ears นะครับมาดูตัวอย่างการใช้จริงนะ Hey, can I talk to you for a minute? ก็ตอบว่า Sure, I'm all ears. What's going on? ถามว่า Hey ขอคุยด้วยสักแป๊บได้ไหมนะครับ Can I talk to you for a minute? Sure ได้เลย I'm all ears. เล่ามาสิว่ามา What's going on? เกิดอะไรขึ้นเหรอนะครับนะอยากมีเรื่องเมาส์นะครับเกิดอะไรขึ้นเหรอ What's going on? I'm all ears นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับ I've come up with a new idea. Got a minute? ตอบว่า Absolutely. The meeting just ended. I'm all ears นะครับเขาก็มีคนมาบอกว่า I've come up with a new idea. Come up with นะครับแปลว่ามีอะไรบางอย่างมานะครับมีคิดอะไรบางอย่างออกนะครับ I've come up with a new idea. ฉันมีไอเดียใหม่ละฉันคิดไอเดียใหม่ออกแล้วล่ะ Got a minute? มีเวลาว่างสักแป๊บหนึ่งไหมนะครับ Got a minute? ก็ตอบว่า absolutely ได้เลยแน่นอนนะครับ absolutely ได้สินะครับ The meeting just ended. เพิ่งประชุมเสร็จพอดีเลย I'm all ears. ว่ามาฉันพร้อมฟังละ I'm all ears อ่ะเล่ามาเลยนะครับ I'm all ears นะครับ I'm all ears. I'm all ears. I'm all ears นะครับโอเคประโยคต่อไปครับเรื่องที่สามนะครับรอบแรกห้าคะแนนพร้อมแล้วไปครับ
Don't push it.
โอ้ฟังทันไหมครับอ่าฟังทันได้ห้าไปเลยครับคำใบ้ครับคำที่เขาพูดเนี่ยแปลว่าเฮ้ยเกินไปแล้วนะเฮ้ยพอได้แล้วหรือว่าพอเหอะนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็เป็นคำแบบเป็นห่วงนะว่าเฮ้ยอย่าฝืนเลยอย่าหักโหมเลยนะครับโอเคอีกรอบนะครับ
Don't push it.
อ่าไม่ใช่ภาษาจีนนะครับภาษาไทยนะครับรอบสุดท้ายครับสามคะแนนพร้อมแล้วไปครับ
Don't push it.
โอเคเฉลยครับเขาพูดว่า don't อะไรครับ don't push it อ่ามีการเชื่อมเสียงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคำนี้เป็นสระนะครับ I นะครับต้องเชื่อมเสียงกับคำก่อนหน้าคือ sh ก็เป็น shit นะครับ don't push it. Don't push it. Don't push it ลองพูดนะครับ don't push it. Don't push it แปลว่าเฮ้ยพอนะอย่าอย่าเกินไปกว่านี้นะครับเหมือนว่าได้คืบจะเอาศอกนะครับพอละพอเถอะนะครับอย่ามากกว่านี้นะพอละนะครับประมาณนั้นเป็นคำที่เบรกอีกฝั่งหนึ่งว่าพอละนะครับมันเกินไปแล้วนะแค่นี้ก็พอแล้วนะครับอย่ามากกว่านี้นะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นห่วงนะครับอย่าฝืนเลยพอเถอะนะครับอย่าหักโหมนะประมาณนี้นะครับอ่ะฟังอีกรอบนะ
Don't push it.
Don't push it. Don't push it อีกรอบนะครับ
Don't push it.
Don't push it. Don't push it อ่ะ หนังเรื่องอื่นครับ
Don't push it.
Don't push it อ่าดูดูแล้วเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้อาจจะขออันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมนะครับ ผู้หญิงก็บอกว่าพอละพอแล้วนะ
Don't push it.
Don't push it แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ อย่ามากไปกว่านี้นะอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ครับ
Don't push it, all right?
Don't push it อันนี้บอกอย่านะ อย่ายั่วโมโหนะ อย่าให้มากไปกว่านี้นะ
Don't push it, all right?
Don't push it. Don't push it สุดท้าย ครับ
Sweetie, don't push it.
Honey, don't push it อ่า อันนี้ก็อย่างที่บอกนะเฮ้ยน้องที่รักนะครับ เหมือนกับลูกลูกจ๋านะครับ พอเถอะอย่าฝืนเลยนะครับ อีกรอบนะ
Sweetie, don't push it.
Honey, don't push it พอเถอะลูกนะครับ อย่าอย่าไปฝืนเลยนะครับ เขาไม่ยอมก็ไม่เป็นไรนะครับ Don't push it อ่ะ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Can you lend me twenty? เราก็ตอบว่า Sure, no problem. อ่า เพื่อนก็บอกว่า How about five hundred? ตอบว่า Don't push it. <laughs> Can you lend me twenty? ขอยืมสัก ยี่สิบ ได้ไหมนะครับ เราก็ตอบว่า Sure, no problem. เฮ้ย ได้สิ แค่ ยี่สิบ เองไม่มีปัญหานะครับ ก็บอกอ้าวงั้น how about five hundred นะครับ งั้นถ้าสัก ห้าร้อย ล่ะ อ่า ยี่สิบ ได้ขอเป็น ห้าร้อย เฉยเลยนะครับ แล้วก็บอกว่า don't push it เฮ้ย พอเหอะ ตลกแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่มีทางนะครับ Don't push it พอละ ยี่สิบ ก็พอ จะเอาหรือไม่เอานะครับ ห้าร้อย นี่ไม่ได้นะ เขาก็ถามแบบสุ่มๆ หรืออาจจะกวนๆนะครับ เราก็บอกว่า don't push it พอละ อย่ามากไปกว่านี้นะ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ I'm gonna finish the whole project tonight. ก็บอกว่าผมจะปั่นโครงงานให้เสร็จคืนนี้เลย ก็ตอบว่า Don't push it. We still have time tomorrow. Don't push it. We still have time tomorrow. เฮ้ย อย่าฝืนเลยนะครับ ไม่ต้องหักโหมหรอกนะ พรุ่งนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคำที่ไม่ใช่แบบว่าห้ามนะ แต่หมายถึงว่าเป็นห่วงนะครับ Don't push it อย่าไปฝืนเลย อย่าไปหักโหมเลยนะครับ Don't push it. We still have time tomorrow. จำไว้นะครับ Don't push it เชื่อมเสียงนะครับ Don't push it. Don't push it โอเคคำต่อมาครับ อ่า เหมือนเดิม รอบแรกได้ ห้า ไปเลยนะครับ พร้อมแล้วไปฟังครับ
Wow, I didn't see that coming.
อ่า ฟังออกไหมครับ ฟังออกได้ ห้า เลยครับ คำนี้นะครับ แปลว่า โอ้ ไม่ทันตั้งตัวเลยนะ ไม่ทันสังเกตเลย หรือว่า โอ้ เกินคาดเลยแฮะ เข็มขัดสั้นนะครับ คาดไม่ถึงอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะ รอบที่สอง สี่ คะแนนนะครับ
Wow, I didn't see that coming.
อ่า ฟังออกไหมครับ รอบสุดท้ายครับ
Wow, I didn't see that coming.
อ่า โอเค เฉลยครับ เขาพูดว่า Wow, I didn't see that coming. อ่า I didn't see that coming แปลว่า โอ้ คือถ้าเกิดว่าเรา see that coming เนี่ยแปลว่าเรามองเห็นบางอย่างเนี่ยกำลังเข้ามาใช่ไหมครับ อย่างเช่นมีลูกบอลลอยมาอุ๊เราเห็นก็ทำไมครับ หลบได้นะครับ หรือว่ารับได้ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่า I didn't see แปลว่าเราไม่เห็นว่ามันกำลังเข้ามาทำไมครับ ก็โป้มนะครับ เข้าหัวเราพอดีนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้กำลังสื่อว่าเราไม่เห็นหรือว่าฉันเนี่ยไม่เห็นเลยว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันสังเกตเลยแฮะ เฮ้ย เกิดขึ้นแล้วเหรอ เอ้า เขารักกันเหรอ เอ้ย เขาคบกันเหรอ เฮ้ย ไม่สังเกตเลยนะ หรือว่า โอ้ เกินคาดเลยแฮะนะครับ I didn't see that coming อีกฟังอีกรอบนะครับ
Wow, I didn't see that coming.
อ่า wow I didn't see that coming อีกรอบนะครับ
Wow, I didn't see that coming.
อ่า I didn't see that coming สังเกตว่าคำว่า didn't นะครับ บางครั้งก็อาจจะเหมือนเป็น I didn't see that coming ไม่ใช่ didn't สองพยางค์ชัดๆแต่เป็นเป็น didn't didn't แล้วก็แบบนิดนึงครับ didn't didn't I didn't see that coming นะครับ I didn't see that coming เหมือนคำว่าพยายามใช่ไหม แต่บางครั้งก็พูดว่าพยายาม พยายามนะครับ ก็รวบคำแต่ว่าความหมายก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนโรงพยาบาลใช่ไหม ก็พูดว่าโรงพยาบาล โรงพยาบาลนะครับ ก็รวบคำลงมาแต่ความหมายก็เหมือนเดิมนะครับ I didn't see that coming อ่ะ หนังเรื่องอื่นครับ
Huh, didn't see that coming.
อ่า ก็ดูน่าตกใจเลยครับ Wow I didn't see that coming อีกรอบ นะ
Huh, didn't see that coming.
I didn't see that coming นะครับ โอ้ คิดไม่ถึงเลยแฮะ เกินคาดเลยแฮะนะครับ อีกเรื่อง หนึ่ง
I didn't see this coming.
I didn't see this coming นะครับ อาจจะแบบ โอ้ พูดถึงแบบ โอ้ ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้น ฉันไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ จู่ๆมันก็เกิดขึ้นมานะครับ ก็ตกใจนะครับ อ่ะ อี กรอบ
I didn't see this coming.
อ่า I didn't see this coming สุดท้ายครับ
I didn't see that coming. <laughs> You're, you're asking me out.
Yeah.
อ่า ผู้หญิงก็ โอ้ I didn't see that coming โอ้ ไม่ทันตั้งตัวเลยนะ You asking me out เธอขอฉันไปเดทเหรอ ผู้ชายก็โอ้ใช่ใช่นะครับ อ่า ก็ตกใจว่าอยู่ดีคนนี้ก็เข้ามาจีบนะครับ ไม่รู้ตัวมาก่อนอีกรอบ นะ
I didn't see that coming. <laughs> You're, you're asking me out.
Yeah.
อ่า you asking me out โอ้ ไม่คิดเลยว่าจะมาขอฉันออกเดทนะครับ I didn't see that coming ตัวอย่างการใช้จริงครับ We're gonna get the bonus this year ปีนี้เราจะได้โบนัสกันนะนะครับ ก็ตอบว่า wow that's good news I didn't see that coming วู้ข่าวดีเลยนะ ฉันไม่คิดถึง ฉันไม่คิดเลยนะ หรือว่าเกินคาดเลยแฮะ ไม่คิดว่าปีนี้จะได้นะครับ I didn't see that coming I didn't see that coming Wow that's good news นะครับ ก็เป็นการใช้เมื่อเมื่อเราเจอหรือว่าได้ยินเรื่องที่มันแบบน่าตื่นเต้นเรื่องดีใจนะครับ That's good news นะครับ ต่อมาครับ Are you free tonight? คืนนี้คุณว่างไหมครับอ่าก็เป็นประโยคที่ชวนไปออกเดทนั่นเองนะครับ หรือไปเที่ยวกันนะครับ คืนนี้คุณว่างไหมครับ Are you free tonight? ก็ตอบว่า You're asking me out? I didn't see that coming. นี่คุณชวนฉันออกเดทเหรอ โอ้ไม่ทันตั้งตัวเลยนะ อ่า อาจจะแบบตกใจเลยครับ หรือว่าพูดแก้เขินนะครับ You're asking me out. You're asking me out. You're asking me out. I didn't see that coming. ไม่ทันตั้งตัวเลย ฉันไม่ได้เตรียมตัว ฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ I didn't see that coming. โอเคนะครับ คำสุดท้ายนะครับ เหมือนเดิมฟังออกได้ ห้า นะครับ รอบแรกนะ พร้อมแล้ว ไปครับ
That's the spirit.
อ่า ฟังออกไหมครับ ฟังออกได้ ห้า นะครับ คำนี้ที่เขาพูดเนี่ยแปลว่า ใช่แบบนั้นแหละนะครับ ใช่เลยนะครับ ต้องอย่างนี้สินะครับ เป็นคำพูดเหมือนคำชื่นชมนะ ชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่ะ รอบที่ สอง สี่ คะแนนครับ
That's the spirit.
อ่า ฟังออกไหมครับ รอบสุดท้าย สาม คะแนนไปครับ
That's the spirit.
เขาพูดว่าอะไรครับ That's that's the spirit นะฮะ That's ย่อมาจาก that is the spirit นะครับ ย่อเป็น that's the spirit that's the spirit นะครับ ที่ผมใส่ s เนี่ย บางครั้งเขาก็รวบเสียงเป็น s นะครับ ไม่ใช่ the นะ that's a that's a นะครับ that's the spirit that's the spirit นะครับ ถ้าเกิดพูดเร็วเนี่ยก็จะเป็น that's the spirit นะครับ ถ้าเกิดพูดชัดๆ ก็จะเป็น that's the spirit นะครับ แต่เวลาภาษาพูดเนี่ยมักจะมีการรวบเสียงถูกไหม เหมือนภาษาไทยนะครับ that's the spirit that's the spirit อ่ะ ฟังใหม่นะครับ
That's the spirit.
อ่า อีกรอบนะครับ
That's the spirit.
อ่า that's the spirit นะครับ ก็เป็นคำชมว่านั่นถูกต้องแล้ว ใช่ อย่างนั้นแหละนะครับ ต้องอย่างนั้นสินะครับ อ่ะ หนังเรื่องอื่นครับ
That's the spirit.
That's the spirit อ่า อีกรอบนะ
That's the spirit.
That's the spirit อ่ะ เรื่องอื่นครับ
That's the spirit.
อ่า that's the spirit แต่ดูหน้าคนนี้ฟังแล้วแบบ ไม่ค่อยพอใจนะครับ อ่ะ อีกรอบ
That's the spirit.
That's the spirit That's the spirit อ่า ต้องแบบนี้สินะครับ อาจจะถูกใจคนนี้แต่ไม่ถูกใจคนนี้นะครับ อ่า ก็เลยชมว่า ต้องอย่างนั้นแหละ อ่า แต่คนนี้อาจจะไม่พอใจนะ อ่ะ สุดท้ายครับ
That's the spirit.
That's the spirit สังเกตว่าแต่ละคนเนี่ยก็พูดคำเดียวกัน แต่ว่าน้ำเสียงหรือสำเนียงมันก็ต่างกันใช่ไหมครับ เหมือนกันนะครับ ภาษาอังกฤษคนใช้กันทั่วโลกนะครับ สำเนียงไทยก็ไม่ได้ผิดนะครับ สำเนียงเม็กซิกัน สำเนียงสเปน สำเนียงอเมริกัน สำเนียงอังกฤษ ทุกคนก็ถูกเหมือนกันหมดนะครับ เพราะเขาใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารนะครับ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งฟังเข้าใจก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเค อีกรอบนะ
That's the spirit.
That's the spirit นะครับ ทั้งหมดนี้แปลว่าใช่เลยแบบนั้นแหละ ต้องอย่างนี้สินะครับ เป็นคำชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่ะฮะตัวอย่างการใช้จริงนะ The project is tough, but I think we can handle it. อ่าโปรเจกต์นี้ยากนะ แต่ฉันว่าเราจัดการได้แหละ ก็บอกว่า That's the spirit เป็นคำชมนะครับ ต้องอย่างนี้สินะครับ I have no doubt about it. I have no doubt about it. ฉันไม่ห่วงเลย ฉันไม่กังวลเลยนะว่าเราจะทำไม่ได้นะครับ ก็มีความเชื่อมั่นเต็มที่นะ The project is tough, but I think we can handle it. But I think we can handle it. That's the spirit. I have no doubt about it. That's the spirit. I have no doubt about it. อ่ะ ตัวอย่างหนึ่งนะครับ I'm going to try one more time even if I fail. อ่า I'm going to หรือว่า I'm gonna I'm gonna try one more time even if I fail นะครับ ฉันจะลองอีกครั้งนะ แม้ว่ามันจะล้มเหลวก็เถอะนะครับ ก็เลยชมว่า That's the spirit. Never give up นะครับ ใช่แบบนั้นแหละนะ อย่ายอมแพ้นะนะครับ That's the spirit. Never give up. That's the spirit. Never give up. โอเคนะครับ อ่ะ มาทบทวนนะครับ วันนี้ ห้า คำมีคำว่าอะไรบ้างนะครับ คำแรกคือ for real for real จริงปะเนี่ย จริงจังปะเนี่ย ถามจริงนะครับ for real for real for real นะครับ อ่ะคำที่สองครับ I'm all ears นะครับ I'm all ears I'm all ears I'm all ears นะครับเล่ามาเลยว่ามา ฉันตั้งใจฟังอยู่ ฉันพร้อมฟังและ I'm all ears นะครับ I'm all ears คำที่สามครับ Don't push it เชื่อมเสียงนะครับ Don't push it. Don't push it เอ้ย พอเหอะเอ้ย พอได้แล้วนะ อ่า เกินไปแล้วนะ นะครับ เป็นคำห้ามปรามนะครับ หรือว่าเป็นคำเตือนสตินะครับ Don't push it เฮ้ย อย่าไปฝืนเลยนะครับ พอเถอะนะครับ อย่าหักโหมเลยนะครับ Don't push it คำที่สี่ครับ I didn't see that coming. I didn't see that coming นะครับ ไม่ทันตั้งตัวเลยนะ หรือว่าฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะครับ ไม่ได้สังเกตเลย หรือว่าคาดไม่ถึงเลยนะครับ I didn't see that coming. I didn't see that coming นะครับ สุดท้ายครับ That's the spirit. That's the spirit นะครับ ต้องอย่างนี้สินะครับ สุดยอดเลย ใช่แล้วแบบนั้นแหละนะครับ เป็นคำชมอีกฝ่ายว่าทำถูกต้องแล้วนะครับ That's the spirit. That's the spirit นั่นเองนะครับ โอเค ไปฝึกใช้กันนะครับ ดูจบแล้วนะครับ ขอให้พิมพ์คำว่า that's the spirit ในช่องคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากๆครับ แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ They blank up yesterday อ่า พวกเขาเนี่ยเลิกกันแล้วนะ เมื่อวานนี้นะครับ ใช้อะไรครับ They broke up yesterday ข้อ A ครับ หรือว่า They broken up yesterday ข้อ B ครับ ใช้อะไรครับ ข้อ A broke หรือว่าข้อ B broken นะครับ เขาเลิกกันแล้วนะเมื่อวานนี้นะครับ ใช้ they broke up yesterday หรือว่า they broken up yesterday นะครับ พิมพ์ A หรือ B หรือ broke หรือ broken ลงมาในช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดสมัครสมาชิกหรือว่าโดเนทให้กับช่องของเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้ใช้ภาษาอังกฤษอย่างมีความสุขนะครับ ฝึกฟัง ฝึกพูดทุกๆวันนะครับ รับรองว่าเก่งขึ้นแน่นอนนะครับ บางทีคลิปนี้อาจจะฟังไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นคำใหม่เนี่ยก็ไม่แปลกใจที่จะฟังไม่ออกนะครับ เรากำลังเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่นั่นเองนะครับ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ